วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่วัตถุดิบลงไปสิ่งแรกก็จะเป็นใบก้ามปูใช้1ส่วน หรือจะเป็นใบไม้อย่างอื่นที่มีขนาดใหญ่เราก็พยายามสับหรือฉีกให้เล็กลงเราก็สามารถนำมาใช้ได้ จากนั้นก็จะเป็นขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วอย่างน้อย1คืนใช้1ส่วน แล้วก็จะมีแกบเก่าอีก1ส่วน ขี้วัวแห้งหรือขี้วัวค้างปี เราจะใช้ครึ่งส่วน สุดท้ายก็จะเป็นหน้าดินหรือดินร่วนซุย หรือเป็นดินเก่าที่เราใช้แล้วเรามาปรุงใหม่ ตัวนี้จะใช้1ส่วนเช่นเดียวกัน ให้เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ในขณะที่เราคลุกเคล้านะครับเราสามารถที่จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือเป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นก็ได้นะครับเติมเรื่อยๆ เมื่อเราคลุกเคล้าแล้วนะครับรู้สึกว่าความชื้นยังไม่พอให้เราเติมน้ำเปล่าลงไป แล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับเราตรวจสอบความชื้นได้ด้วยการใช้มือกำดู ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะติดกันเป็นก้อน ถ้าได้แล้วลักษณะนี้สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย เพราะว่าวัสดุที่เรานำมาทำเป็นวัสดุเก่า จึงไม่ต้องใช้เวลาหมัก ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดสามารถเก็บใส่ภาชนะ หรือใส่ถุงใส่กระสอบเอาไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด